หมูเถื่อนตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีการจับกุมหมูเถื่อนที่เข้ามาในประเทศไทยพอสูบเรื่องนี้เข้าไปเพราะว่ามีคนที่เป็นผู้ส่วนเกี่ยวข้องเป็นนักการเมือง
ครับ
ค่ะ
ผู้ทรงอิทธิพลและนายทุนจำนวนมากอย่างล่าสุดเลยผอ.
อืม
DSI เนี่ยก็เพิ่งถูกเด้งไปจากการทำเรื่องหมูเถื่อนล่าช้า
ครับ
อืม
เรามาดูจุดเริ่มต้นเรื่องนี้กันไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะเราเนี่ยเกิดจากการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อน
ค่ะ
พบว่าปี 2565 เนี่ยมันมีการระบาดของโรค AFS ในหมู
ครับอืม
อืม
เกิดภาวะขาดแคลนฮะการบริโภคเนื้อหมูในประเทศคือว่าหมูแพงด้วยแล้วก็ขาดแคลนด้วย
อืม
ใช่
กลุ่มนายทุนจึงมีการสั่งนำเข้าหมูเถื่อนมาจากต่างประเทศแล้วก็กักตุนแล้วก็จำหน่ายทำกำไรจากนั้นก็ลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนเป็นภัยร้ายต่ออุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรแล้วก็ผู้บริโภคของไทยเพราะอะไรฮะในหมูเถื่อนอ่ะมันใช้สารเร่งเนื้อแดง
อ๋อ
อื ม
มันใช้สารเร่งเนื้อแดงคุณคิดดูเท่ากับคืออะไรคุณกินหมูไปอ่ะ
ครับ
มันก็ไปเร่งมะเร็งในตัวเรา
อืม
อาถูกต้อง
อย่างที่เคยพูดกับทุกคนว่าพวกเราทุกคนมีมะเร็งในตัวหมดนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
อืม
อยู่ที่ว่าไอสารเร่งเหล่านั้นอ่ะมันจะเร่งตอนไหน
ครับ
ใช่
มันจะเร่งตอนไหน โดยเมื่อวันที่โดยผู้บริโภคเนี่ยที่เป็นโรคหัวใจก็ระวังหายใจติดๆขัดๆด้วย
ถ้าโดนสารเร่งเนื้อแดงไปนะ
อืม
ถูก
ครับ
มันกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศไทยฮะ
อืม
ครับ
ที่เรามีการเลี้ยงแบบปลอดสารเร่งเนื้อแดงมาตลอด 20 ปีนะฮะ
อืม
อืม
ถ้าหมูคนไทยเลี้ยงเองอ่ะมัน ไม่มีอ่ะ
ไม่มีสารเร่งเนื้อแดง
ถูก
ครับ
มีข้อมูลบอกว่าต้นทุนหมูเถื่อนกิโลละเท่าไหร่รู้ไหม
อืม เท่าไร
เท่าไรครับ
49 บาท
อ๋อ
โอ้โฮไม่ถึง50บาท
เออ
อ๋อ
ถ้าขายเนี่ยก็ขาย66 บาท
โอ้กำไรเยอะ
ครับ
อืมก็กำไร
ถูก
อืม
เยอะอืม
นะครับ ถึงตู้ละ 500,000 บาทแต่รัฐต้องเสียหายทางภาษีมากกว่า
อืม
150,000 บาท
ค่ะ
อืม
ก็เมื่อวันที่ 25 กันยายนนะคะ ก็มีการจับกุมหมูเถื่อนแบบเป็นตู้เลยนะ ได้ 161 ตู้ น้ำหนักรวมเนี่ยคือ 1.4 ล้านกิโลกรัมนะคะ ทางด้านของทาง DSI อ่ะก็เลยมีการลงพื้นที่ไปกรมปศุสัตว์อะไรแบบนี้นะคะ ที่จังหวัดสระแก้ว แล้วก็ ไปกับเจ้าหน้าที่นะคะ มาดูว่าหมูเถื่อนเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีการทำลายแล้วก็ฝังกลบไป ซึ่งหมูเถื่อน 161 ตู้นี้นะคุณผู้ชม มีการนำเข้ามาจากต่างกรรมต่างวาระมาจากหลากหลายที่นะคะ
ครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนะพบว่ามีกลุ่มบริษัทเนี่ยประมาณ 9 บริษัทนำเข้าสินค้าที่สำแดงเป็นสินค้าชนิดอื่นเนี่ยประมาณ 2,385 ตู้
โอ้โฮเพราะฉะนั้นแล้วค่าภาษีนี่ตู้ละ150,000นะครับ
นะครับ
ใช่
สำหรับพิรุธของเรื่องนี้ฮะหลังจากนั้นน่ะรายการข่าวสามมิติ
ครับ
ค่ะ
ข่าวสามมิติเนี่ยเขาได้รับเบาะแสเกี่ยวกับการนำเข้าหมูเถื่อน ที่พิรุธคืออะไรรู้ป่ะ
อา
คือยังไง
มีเอกสารขอใช้บริการขนส่งจากบริษัทสายเรือแห่งหนึ่ง
อืม
ส่งถึงท่าเรือแหลมฉบังเลยฮะ
มาทางเรือแล้ว
ค่ะ
โดยท่าเรือต้นทางอยู่ที่เมือง นอร์ทเทอร์ดัม
Notre Dame ครับ
อืม
ประเทศเนเธอร์แลนด์
ฮะ
ค่ะ
มีกำหนดออกจากต้นทางในวันที่ 4 สิงหาคมถึงปลายทาง
อืม
2 ตุลาคมฮะ
อืม
โดยในคอนเทนเนอร์ระบุว่าอาหารแช่แข็ง 27 ตัน
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวหรือสินค้าประมงก็เป็นไปได้
ค่ะ
เมื่อสินค้ามาถึงปลายทางที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยกลับพบว่าสินค้าที่ต้องสำแดงนั้นน่ะเปลี่ยนจากสินค้าแช่แข็งที่ต้นทางเป็นโพลิเมอร์
อืม
ครับ
แผ่นโพลิเมอร์
หรือแผ่นโพลิเมอร์หรือโพลีรีนที่ใช้ในอุตสาหกรรมห้องเย็นน่ะ
อืม
แล้วก็ต้นทางถูกเปลี่ยนว่าส่งจากประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นฮ่องกง
เออ
อ้าว
รวมทั้งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
อืม
นะฮะชิ้นนี้ถูกยกเว้นการเปิดตรวจด้วย
อ๋อ
ปรากฏช่อง 3ก็ตรวจสอบหมดเลย
ครับ
ค่ะ
โดยแหล่งข่าวยืนยันว่าผู้นำเข้าสินค้าเนี่ยเป็น1ใน 10 บริษัทที่นำเข้าหมูเถื่อน
อืม
ถูกจับได้แล้วเนี่ย5บริษัทถูกออกหมายจับอีก3บริษัทและอีก2บริษัทเนี่ยกำลังเข้ามอบตัวฮะ
อืมค่ะ
ครับผมพอเรื่องนี้แรงขึ้นครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการเร่งรัดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ขยายผลตรวจสอบติดตามเรื่องหมูเถื่อนอย่างใกล้ชิดนะครับและบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องสาวให้ถึงต้นตอให้ได้อย่าเอาแค่ตัวเล็กๆต้องเอาตัวใหญ่ๆจะได้จบนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยว6เดือนก็เกิดขึ้นใหม่อีกนะครับเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองใหญ่นะครับและจะไม่มีการปล่อยไปนะครับและยืนยันว่าไม่มีรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้เกี่ยวข้องและต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องหากถึงเวลาที่ต้องเปิดเผยชื่อนักการเมืองก็พร้อมที่จะเปิดเผยต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะอ่ะ
ทางด้าน DSI
ใช่ทาง DSI กันบ้างนะคะพอนายกรัฐมนตรีนะออกมาพูดนะคะวันนี้ทาง DSI ก็ได้มีการตรวจค้นนะคะ พวกที่มันเป็นโรงรับฝากอาหารแช่แข็งอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นโรงขนาดใหญ่นะคะอยู่ที่สมุทรสาครเนื้อที่เนี่ยประมาณ30ไร่นะคะซึ่งเป็นบริษัทนอมินีของนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังคนหนึ่งมีการนำเข้าหมูเถื่อนแต่ก็บอกว่าเป็นอาหารทะเลนะคะแล้วก็มีสินค้าอื่นๆนะคะบอกว่าเป็นสินค้ามาจากต่างประเทศ
อืม ครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยห้องเย็นแห่งนี้นะคะพบเอกสารที่ระบุว่านำเข้าอาหารทะเล
อืม
282 ตู้คอนเทนเนอร์เอามาฝากไว้ที่นี่แต่วันนี้ไม่พบอาหารทะเล
ฮะ ครับ อืม
แต่ว่าคือห้องโล่งอ่ะไม่มีแม้กระทั่งแบบอะไรแช่แข็งเลยอ่ะเอาง่ายๆไม่แต่ว่าไม่มีตู้ใดๆเลยอยู่ในนั้น
คือแจ้งเอกสารเท็จมา ครับ ฮะ
พบหลักฐานอื่นนะคะก็คือเป็นเอกสารของตู้คอนเทนเนอร์อีกประมาณ282แผ่นนะคะ เป็นเอกสารเท็จทั้งหมดเลยแล้วก็ทำให้ DSI เชื่อว่าเรื่องนี้มันต้องมีเจ้าหน้าที่ภายในรู้เห็น
เขาว่าอย่างนั้น
กลายเป็นเรื่องใหญ่ฮะครับผม
ปรากฏจนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาฮะ DSI ได้นำหมายศาลเนี่ยเข้าตรวจค้นชื่อบริษัทสยามแมคโคร
ฮะ
ค่ะ
เพื่อหาหลักฐานคดีหมูเถื่อน161ตู้ฮะหลังพบความเชื่อมโยงว่ามีการนำเข้าหมูเถื่อนมายังบริษัท
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ DSI เขาได้เข้าค้นบริษัทหนึ่ง จับกุมผู้ต้องหาได้2ราย
อืม
แล้วก็เข้าค้นบริษัทอีก2บริษัทที่2คนนี้เป็นเจ้าของพบพยานหลักฐานสำคัญนะครับของการที่บริษัทเนี่ยจำหน่ายหมูเถื่อนให้กับบริษัทต่างๆแล้วก็เอกสารการนำเข้าสินค้านั้นนะเป็นเอกสารเท็จ
ครับ
โดยมีสินค้าส่วนหนึ่งเป็นเนื้อหมูแล้วก็ตับหมูแช่แข็ง
อืม
อืม
ที่ทางบริษัทส่งให้กับแมคโครซึ่งแมคโครก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนอกจากนี้ก็ยังมีการพบเส้นทางการเงินโอนเงินซื้อขายกันมากกว่า390
อืม
ล้านบาท
โอ้โฮ
อืม ใช่เยอะนะ
390 ล้าน
เออ
ตัวเลขเยอะ
บาทซึ่ง
ค่ะ
มากนะครับ
เป็นการโอนเงินซื้อขายตามปกตินั่นแหละ
ค่ะทางด้านของแมคโครเองบริษัทสยามแมคโครนะคะก็มีการพูดคุยนะคะแมคโครเองก็บอกว่าเขายินดีให้ความร่วมมือกับ
ครับ
DSI นะก็ให้มีการตรวจสอบได้เลยก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบที่ศูนย์กระจายสินค้าของแมคโครนะคะที่มหาชัยแล้วก็ที่วังน้อยก็พบว่าเนื้อหมูเนี่ยก็มีความปลอดภัยแล้วก็ได้คุณภาพมีแหล่งที่มาในการตรวจสอบได้นะคะแล้วก็ยืนยันว่าทางแมคโครเนี่ยได้ซื้อเนื้อหมูจากแหล่งผลิตในประเทศ 100% นะคะ
ครับ
มีแหล่งผลิตชัดเจน มีใบรับรองแบบถูกต้อง ส่วนเครื่องในหมูเนี่ยแมคโครซื้อจากเกษตรกร 99% มีแค่บางช่วงที่ต้องนำเข้า
อืม
แต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามแบบถูกต้องตามกฎหมาย มีใบอนุญาตนำเข้า มีอนุญาตการเคลื่อนย้ายอย่างถูกต้องทั้งหมดอืม
ครับผมนะโดยการทำงานกับบริษัทที่ถูกจับนั้นเนี่ยชี้แจงว่าเพราะว่าเป็นคู่ค้ากันมาหลายปีนะครับนอกจากนี้เนี่ยเนื้อหมูยังมี แล้วก็มีเนื้อหมูนะครับแล้วก็ยังมีปลาแล้วก็มีอาหารทะเลซึ่งใน ช่วงที่ตับหมูขาดตลาดเนี่ยบริษัทก็ได้นำมาเสนอขายนั่นเองแมคโครเนี่ยจึงตัดสินใจซื้อครับแล้วก็เมื่อกลางปีที่ผ่านมาพบว่าเนื้อหมูและตับหมูเนี่ยไม่ได้มาตรฐานครับแมคโครก็เลยหยุดสั่งซื้อนั่นเองครับ
อืม อืม
วันนี้ปรากฏว่าข่าวนี้จะไม่ดังขึ้นมาเลยเพราะว่าล็อตที่2คือการมีการได้อธิบดี
ค่ะ
DSI
ใช่
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้นายกเขาเคยเรียกอธิบดี
อืม ค่ะ
DSI ไปแล้วจำ
เข้าไป
ครับก่อน
ได้ไหม
คุย
ก่อนที่เขาจะไปคุยก่อนที่เขาจะไปประชุมที่อเมริกาเ
บินใช่ไหม
อืม
ฮะ
ขาเรียกไปที่ตอนนั้นเขาบอกอุ้ยนายกหงุดหงิดอะไรอะ
อืม
อืม
หลังจากเป็นข่าวดังในการบุคคลแมคโครผ่านไป1วันฮะ
ค่ะ
พบว่าพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรม
ครับ
ถูกเด้งฮะถูกเด้งให้ไปรับตำแหน่งรองปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมทันทีแล้วทาง Facebook ของ DSI ก็ได้โพสต์ภาพของนายสุริยาที่ระบุว่าทำใจอยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้วครับ
อืม
ว่าต้องถึงวันนี้แต่ผมเลือกทางเดินและวิถีผมเองตั้งแต่ต้น
ครับ
ไม่เสียใจครับเพราะทำเต็มที่แล้วเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านครับ
อืม
กระแสสังคมเชื่อมโยงทันทีฮะ
ค่ะ
ว่าอ๋อ ที่ถูกสั่งเด้งนั้นน่ะเพราะการเข้าไปตรวจค้นห้างใหญ่ๆซึ่งจะพบต้นตอของนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลแล้วก็นายทุนที่อยู่เบื้องหลังหรือสั่งย้ายเพราะการทำงานล่าช้า
อืม
ทางนักข่าวเองไปถามนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะฮะ
อืม
ครับ
นายกปัดตอบเรื่องนี้ฮะ
ฮะ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าเอาง่ายๆครม.เนี่ยเด้งคุณสุริยาพ้น DSI เนี่ยบางคนไปถามนายกเศรษฐา
อืม
พยายามถามนักข่าวพยายามไปถามคุณเศรษฐา
ครับ
ท่านปัดตอบเรื่องที่นี้ฮะบอกที่ครม.เด้งคุณสุริยาเนี่ย ไม่ตอบเลย
ไม่ตอบฮะ
อืม
ทางด้านคุณทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาชี้แจงว่าถึงการเด้งอธิบดี DSI เนี่ย
อืม
บอกว่าความสามารถเหมาะสมที่จะนั่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
อืม
ยืนยันว่าไม่ได้แกล้งและไม่เกี่ยวกับคดีหมูเถื่อน
ครับ
อืมแต่ช่วงเวลามันอาจจะแบบ
นะฮะ อืม
ใกล้กัน
ถูกต้อง
อืม
นะครับก็ได้ชี้แจงมานะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้